เฮ้ยชัดชัดสิเห็นไหมเห็นไหมชัดเลย auto focus มันเป็นกล้องระบบ auto focus นะผมเป็นไงชัดขึ้นไหมชัดขึ้น โอ้โธ่ ปกติบางคนบอกผมพี่ผมชักว่าวเล่นพี่อยู่ที่สนามหลวงลมพัดเย็นดีผมก็เลยมานั่งชักว่าวโอ้ย พูดถึงเรื่องการเล่นว่าว <coughs> สมัยก่อนนะผมถ้าใครเคยผลิตว่าวเล่นเอง ใครเคยผลิตว่าวเล่นเองเราจะสังเกตได้ว่านะครับผมที่เราเห็นจะๆเลยนะ วิธีการเล่นว่าวเนี่ย นะผมเรามาทำไม้ไผ่เองนะผมเริ่มจากการเหลาไม้ไผ่สมัยก่อนผมเนี่ยนั่งเหลาไม้ไผ่เองเอาเชือกมาผูกเองคุณเชื่อไหมว่าสร้างว่าวเอง ไม่ต้องให้คนอื่นมาว่าวผมว่าวของผมเองเลย นะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะผมใช้กระดาษเขาเรียกว่ากระดาษอะไรนะที่เราไปซื้อกันนะมันจะมี2แบบไอเป็นกระดาษที่ใช้ห่อตังได้อะเป็นแบบใสๆพลาสติกใสๆสีเหลืองๆอ่ะ กับอีกแบบคือเป็นกระดาษเป็นกระดาษเลยอ่ะนะผมวิธีการสมัยก่อนนี่กาวยังแพงอยู่ กาวที่ใช้ในการผลิตว่าวยังแพงอยู่นะครับผมพอแพงปุ๊บถามว่าเราทำยังไงนะผมเราก็เอาข้าวสวยข้าวสุกนี่แหละข้าวสุกข้าวเหนียวเนี่ยมาบี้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 แล้วก็นะผมเอามาแปะกระดาษ เขาเรียกว่ากระดาษแก้วสำหรับสมัยก่อนคนที่เขาแบบว่าเขาเล่นว่าวกันนะ สมัยนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะ นะครับสมัยนี้คนเล่นว่าวได้กาวมาเพิ่มอีกต่างหากคือสมัยก่อนเนี่ยนะผมต้องนะเอาข้าวไปทำเป็นกาวสมัยนี้นี่นะผมใครไปเล่นว่าวนี่นะผมมีกาวแถมมาอีก ทะลึ่ง ใครสั่งใครสอนให้เป็นคนทะลึ่งตึงตังแบบนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมไม่เคยสอนให้พวกคุณเป็นคน ทะลึ่งตึงตังแบบนี้ แหมมาคุยเรื่องวงเรื่องว่าวอะไรกันนะผมอ่ะดีเจสอนดีเจไปสอนอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลยนะผม เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะว่ามันมีไอเพลงสามช่าอยู่ไหม เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง